มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองหนุ่มสาวทำทีเหมือนมาไหว้พระขอพร เป็นมิจฉาชีพในคราบนักบุญนะคะสำหรับสองหนุ่มสาวที่เข้ามาทำทีไหว้พระ แต่ว่ากลับไม่ได้ไหว้พระค่ะ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจข่าวสารชลบุรี ได้เผยข้อความระบุว่าต่อหน้าพระองค์ใหญ่นะโยม ยังกล้าทำบาปกรรมจะลงโทษ โจรสองคนชายหญิงขโมยเงินในตู้บริจาคในวิหารหลวงพ่อทันใจวัดเนินไร่ ตำบลแปลงยาว อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ได้เงินไปประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ขณะนี้ได้แจ้งไว้ที่สภ.อำเภอแปลงยาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วยแชร์ภัยพระพุทธศาสนาไปด้วยกันนะคะ ทำทีเหมือนเข้ามาไหว้พระขอพร สุดท้ายเอาเงินในตู้บริจาคไปซะอย่างนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ